ในคลิปเรื่องราวของอวตารที่ผ่านมานะครับ เราจะเน้นไปที่เนื้อหาของชาวนาวี ในคอมเมนต์นะครับ มีหลายๆคน request กันเข้ามานะครับ ว่าอยากจะรู้จักองค์กร RDA ให้มากยิ่งขึ้น คลิปนี้ก็เลยจัดให้ตามคำขอ เราจะมาสำรวจเนื้อหาในฝั่งมนุษย์กันบ้าง ว่า RDA กลุ่มที่มาลุกรานดาวแพนดอร่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรกันครับ RDA ชื่อเต็มๆคือ Resource Development Administration องค์กรเอกชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนดาวเคราะห์โลก โดยพวกเขามีอำนาจทางการเมืองมากกว่าองค์กรรัฐไหนๆในประเทศต่างๆบนโลกด้วยนะครับ ด้วยความมั่งคั่งที่ไม่มีใครทัดเทียม มีอำนาจแทรกซึมในระบบทางการทหาร มีสิทธิ์ผูกขาดในทุกๆสินค้าที่เกี่ยวกับการผลิตขนส่งบนดาวแพนดอร่าแต่เพียงผู้เดียว ทำให้พวกเขาเป็นมหาอำนาจในเทคโนโลยีอวกาศของโลก ซึ่งเราจะได้เห็นจากในทั้งภาคแรกและ Avatar The Way of Water นะครับ ว่าพวกเขามีทั้งกำลังทรัพย์และอุปกรณ์ทางทหารที่มีแสงยานุภาพขั้นสูง แต่ต้นกำเนิดของ RDA รู้กันไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยเป็นอะไรที่เล็กมากๆครับ เพราะพวกเขาเป็นเพียงแค่กลุ่มนักลงทุนธุรกิจ Startup ที่ยืมเงินจากเพื่อนๆ ยืมเงินจากครอบครัวเพื่อมาก่อตั้งบริษัท ในย่านซิลิคอนแวลลีย์ภูมิภาคในนอร์เทิร์นแคลิฟอร์เนียที่เป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมเทคโนโลยีบนโลกของเรา เหมือนกับพวก Facebook Apple Google อะไรพวกนั้นแหละครับ บริษัทก่อตั้งในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ธุรกิจของพวกเขาคือระบบขนส่งที่ค่อยๆพัฒนาตัวเองจนกลายมาเป็นผู้นำด้านนี้ของโลก พวกเขาสามารถหาเงินระดมทุนก้อนโต เพื่อพัฒนาระบบขนส่งแบบใหม่ ที่สามารถย่นระยะเวลาเป็นพันๆไมล์เนี่ยให้เดินทางได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งระบบขนส่งนี้ถูกติดตั้งไปทั้งทั่วโลกครับ การประสบความสำเร็จนี้นำให้พวกเขาเนี่ยไปสู่การสร้างรถไฟเครือข่ายแม็กเลฟที่ต้องใช้แร่ธาตุอันออปเทเนียมที่มาช่วยก่อสร้าง ซึ่งบนโลกเนี่ยมันหายากมากๆ และการค้นพบดาวโพลีฟีมัส ดาวแก๊สมหึมาของนักวิทยาศาสตร์ และดวงจันทร์ของมันครับก็คือดาวแพนดอร่าทำให้ตอนนั้นทาง RDA เนี่ยได้เป็นผู้สร้างกระสวยอวกาศ Interstellar Vehicle Bradbury เพื่อเดินทางไปยังแพนดอร่าครับ และใช้หุ่นควบคุม อาร์ โอ วี อาร์ หรือหุ่นโดรนในการสำรวจดาวในช่วงปี สองพันแปดสิบสี่ โดยภารกิจแรกของพวกมันคือการถ่ายภาพสภาพแวดล้อม และค้นพบสิ่งมีชีวิตก็คือพวกสัตว์ โดยสองรูปในนั้นที่ถ่ายติดมาได้ครับ ก็คือรูปของเจ้าพาเลหรือไดฮอสกับเจ้าแทนาทอร์ จากนั้นพวกเขาก็รับรู้ถึงสิ่งมีชีวิตที่มีวัฒนธรรมคล้ายมนุษย์ก็คือชาวนาวี ต่อมาครับ RDA ก็ได้พัฒนายานรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Interstellar Vehicle Venture Star ที่มีความใหญ่กว่ารุ่นก่อนถึง สี่ เท่า ที่จะสามารถบรรทุกของได้มากมายครับ ทั้งการลำเลียงมนุษย์นำเอาอุปกรณ์ทางทหารขึ้นไปบนยานนำเอาสิ่งก่อสร้างต่างๆที่จะไปสร้างบนดาวแพนดอร่ารวมถึงยานขนส่งเล็กๆมาไว้ในยานลำนี้ได้และยานลำนี้นะครับใช้การเดินทางจากโลกไปแพนดอร่าได้รวดเร็วกว่าเดิมโดยจะใช้ระยะเวลาเกือบเจ็ดปีในการเดินทางด้วยระยะทาง สี่จุดสามเจ็ด ปีแสงพวกเขาตั้งรกรากด้วยการสร้างฐานที่ชื่อว่า Hellgate ที่เอาไว้ลำเลียงผู้คนจากยาน ไอ วี Venture Star มาที่ดาวครับโดย Hellgate นี้จะเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการทั้งหมดบนดาวแพนดอร่าในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง พวกเขาร่วมมือกับ พี อาร์ เอฟ หรือ Pandora Research Foundation เพื่อนำเอานักวิทยาศาสตร์ไปสำรวจเพื่อวิจัยศึกษาบนดาวแพนดอร่าและก็ก่อตั้งแผนกวิจัยของ RDA เองในชื่อว่า PsyOp ซึ่งบทบาทของแผนกนี้ในตอนแรกนั้นเป็นเพียงแค่การศึกษาวัฒนธรรมของชาวนาวีทำความรู้จักกับสภาพแวดล้อมและสำรวจพวกสิงสาราสัตว์ต่างๆบนดาวครับแต่ว่าทาง RDA นั้นถูกกดดันโดยสหประชาชาติให้ทำความเข้าใจต่อชนพื้นเมืองของดาวมากกว่านี้แต่ด้วยการสื่อสารที่ชาวนาวีนั้นไม่เข้าใจมนุษย์เท่าไหร่นักพวกเขาจึงคิดค้นโปรแกรมขึ้นมานั่นก็คืออวตารโปรแกรมที่จะสร้างร่างโคลนนิ่งของมนุษย์ผสมกับ ดี เอ็น เอ ของชาวนาวีเพื่อเป็นร่างอวตารที่สามารถเชื่อมจิตกับมนุษย์เพื่อบังคับร่างอวตารในระยะทางไกลได้และการสำรวจดาวแพนดอร่าก็เข้มข้นมากขึ้นในปี สองหนึ่งสองเก้า เนื่องจากปัญหามลพิษบนโลกทำให้สัตว์ป่าและสัตว์ทะเลสูญพันธุ์เกือบหมดและการที่ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างมากพวกเขาต้องทำลายผืนป่าจนไปเกือบหมดเลยเพื่อใช้ก่อสร้างที่พักอาศัยให้แก่มนุษย์ทรัพยากรบนโลกน้อยลงทุกทีทาง RDA จึงเอาจริงเอาจังกับการหาทรัพยากรบนดาวแพนดอร่าเพื่อหาโอกาสใหม่บนดาวดวงนี้โดยเฉพาะเจ้าแร่อันออฟเทเนียมที่มีอยู่บนดาวดวงนี้จำนวนมากซึ่งผู้คนบนโลกมีความต้องการสูงมากๆครับมูลค่าของมันมหาศาลถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งกิโลโดยมีการอนุมัติให้ RDA เป็นผู้ดำเนินการบนดาวแพนดอร่าได้เพียงผู้เดียวจากหน่วยงานการบริหารการค้าระหว่างดาวเคราะห์ ไอ ซี เอ ด้วยความอันตรายจากพวกสิงสาราสัตว์บนดาวและการที่บางครั้งพวกมนุษย์ก็อาจจะปะทะกับชาวนาวีท้องถิ่นจึงต้องมีหน่วยที่คอยรักษาความปลอดภัยให้กับการทำเหมืองแร่โดยก่อตั้งองค์กร SecOps หรือ Security Operation เพื่อนำทหารรับจ้างมาคอยคุ้มครองความปลอดภัยของมนุษย์บนดาวแพนดอร่าครับแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทหารอย่างเดียวนะครับพวกพลเรือนที่อยากจะมาเป็นทหารในหน่วยนี้ก็สามารถมาสมัครได้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะมีโปรแกรมช่วยฝึกให้เก่งขึ้น
This low gravity will make you soft.
ซึ่งสมาชิกส่วนมากในองค์กรนี้ครับก็จะเป็นทหารที่ผ่านศึกสงครามในโลกมาก่อนอย่างเช่นพันเอกไมล์คลอริดที่เป็นทหารราบในนาวิกโยธินสหรัฐมาก่อนทหารในหน่วยนี้เด่นๆนอกจากคลอริสก็จะมีชอนไฟ ไลเวนฟรีด ผู้ดูแลปฏิบัติการทั้งหมดของ RDA บนดาวแพนดอร่าก็คือปาร์เกอร์เซลฟิสซึ่งงบส่วนใหญ่ของ RDA นั้นจะมอบให้กับฝ่ายขุดเหมืองและก็พวก SecOps ครับซึ่งนั่นเองทำให้คลังแสงของหน่วย SecOps เนี่ยมันถึงได้ร้ายกาจและรุนแรงเพราะงบของเขาเนี่ยมันเยอะที่สุดของเล่นก็เยอะตามครับ ทำให้ความสามารถของกองกำลังนี้สูงกว่ารัฐบาลของโลกเสียอีก โดยในภาคอากาศนะครับ พวกเขาจะใช้ยานรบ ซี สองสิบเอ็ด โดยที่มันมีฉายาว่า Dragon Assault Ship ยานมังกรจู่โจม ที่เป็นยานแม่ไว้สั่งการกองพล ที่ทำหน้าที่ทั้งลำเลียงหน่วยกำลังรวมถึงการต่อสู้ทางอากาศยานและโจมตีภาคพื้นดิน ยานลำนี้ถูกใช้บนโลกมาก่อนนะครับ เพื่อในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นพวกผู้ก่อการร้ายหรือว่าแก๊สพิษรั่วไหลและต้องคอยไปช่วยผู้คนในพื้นที่บริเวณนั้น ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็นำยานนี้ครับมาปรับแต่งและมาใช้บนดาวแพนดอร่าอีกที ความร้ายกาจของมันนะครับ ถ้าเกิดมันบรรจุอาวุธเต็มยานแล้วก็สามารถทำลายล้างเกาะแมนฮัตตันในนิวยอร์กได้ภายใน หก วินาที ต่อมาคือเครื่องบินใบพัด เอส เอ สอง แซมสัน ที่เน้นความคล่องตัวไว้ลำเลียงผู้คนในสถานที่ที่เข้าถึงลำบาก แต่ก็มีติดจรวดไว้เพื่อป้องกันตัวเองด้วย เครื่องบินรบ เอ ที เก้าสิบเก้า หรือเรียกว่า Scorpion ที่คล้ายกับแซมสันครับ แต่ติดอาวุธรบหนักกว่าทั้งปืนกลและจรวด ยานลำเลียงวาคิรีที่เอาไว้ใช้ลำเลียงผู้คนหรือขนย้ายแร่อันออปเทเนียม ซึ่งภายหลังถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นยานทิ้งระเบิดในสงคราม ส่วนภาคพื้นดินครับ พาหนะที่พวกเขาใช้ก็มีทั้งรถบักจี้ เรือเกเตอร์ ที่เด็ดสุดก็คือชุด เอ เอ็ม พี หรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ Mitsubishi เอ็ม เค หก Amplify Mobility Platform ที่นำมาสวมใส่เพื่อรบ โดยที่มาของมันมาจากชุดรบของทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และถูกนำมาพัฒนาเพิ่มเติมจนกลายเป็นชุดนี้ ชุดนี้อันตรายต่อชาวนาวีมากครับ ด้วยการที่มันแข็งแกร่ง มีความสูงและสู้แรงต่อชาวนาวีได้ จนชาวนาวีขนานนามมันว่าเกราะที่สามารถเดินได้ และใน Avatar The Way of Water นะครับผมหลังจากที่ RDA เนี่ยกลับมายังบนดาวแพนดอร่าเขาก็ได้อัปเกรดอุปกรณ์ของพวกเขาให้มันมีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น อย่างเช่นยานที่มาลงจอดที่ดาวแพนดอร่าและเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างในระยะ ยี่สิบ ไมล์นี้ มันคือยานที่มีชื่อว่า Interstellar Vehicle Manifest Destiny ซึ่งเป็นยานที่อัปเกรดมาจาก ไอ วี Venture Star โดยมีการใช้กลไกสลิงโหลดเพื่อบรรทุกอุปกรณ์หนักๆได้ และมันสามารถบินผ่าชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์แพนดอร่าลงมาได้ ซึ่งแรงกระแทกจากความร้อนของชั้นบรรยากาศก็เหมือนกับที่ทุกคนเห็นในภาพยนตร์ล่ะครับ มันจะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในระยะ ยี่สิบ ไมล์ ส่วนยานยักษ์สั่งงานครับที่มาทำหน้าที่แทนเจ้ายานมังกร Dragon Assault Ship นั้นก็คือเจ้านี่ครับ Sea Dragon มังกรทะเลที่ความยาวของมันนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร ซึ่งจริงๆยานนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อไว้ล่าเจ้าโทคุนปลาวาฬในท้องทะเลโดยเฉพาะ และชุด เอ เอ็ม พี สูตรนะครับก็ถูกปรับปรุงให้กลายมาเป็น Scale Suit ชุดรบที่เน้นความว่องไวครับและสามารถใช้ความเร็วในการจัดการศัตรูได้ พวกเขายังมีกองรบใหม่ที่พิเศษก็คือไว้ฟื้นทหารจากการตายที่เรียกว่า Recombinant ซึ่งจะนำเอาบันทึกความทรงจำของทหารก่อนออกรบ มาใส่ไว้ในร่างอวตารเปล่าที่โคลนมาจาก ดี เอ็น เอ ของทหารรายนั้น เพื่อสำรองให้พวกเขากลับมามีชีวิตบนร่างอวตาร โดยหน่วยแรกมีชื่อว่า Project Phoenix ที่เอาตำนานของนกฟีนิกซ์ที่สามารถฟื้นคืนชีพได้มาใช้ ซึ่งตราของหน่วยนี้จะเป็นรูปลักษณ์ตัวแทนของไมล์คอริดครับที่มีรอยแผลเป็นบนหน้า เชื่อว่าหน่วยนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากชาวนาวีนี่แหละครับผม ที่ก่อนรบทุกครั้งเขาจะทำการซาเฮลูต่อรุกขชาติแห่งต้นไม้ หรือรุกขชาติแห่งจิตวิญญาณ เพื่อบันทึกความทรงจำของพวกเขาให้อยู่กับเอวา ซึ่งในอวตารภาคแรกนะครับ พวก RDA เนี่ยโดนชาวนาวีที่นำโดยเจค ซัลลี่เอาชนะสงครามมาได้ และพวกเขาก็โดนไล่ออกจากดาวแพนดอร่าไป แต่ในอวตาร The Way of Water พวก RDA ได้กลับมาอีกครั้ง โดยครั้งนี้นำโดยผู้พันฟรานเชสอาร์ตมอร์ที่มาเพื่อทำภารกิจกวาดล้างและค้นหาเจค ซัลลี่ เพราะเชื่อว่าเจค ซัลลี่นั้นเป็นภัยสูงสุดต่อปฏิบัติการของ RDA ที่มาหาขุดแร่ธาตุบนดาวดวงนี้ นี่ก็จะเป็นที่มาที่ไปนะครับของกลุ่ม RDA โดยสังเขป อันนี้ก็ทำตามที่ใครๆหลายคน request กันเข้ามาแล้วนะครับ ว่าอยากจะรู้จัก RDA ให้มากขึ้น ส่วนคลิปต่อไปอยากจะให้เราทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับอวตารก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ผมคุณโจ้ Good Joe ไปแล้วครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ